สวัสดีค่ะเซลติ๋วนะคะ พบกันเช่นเคยค่ะ ประจำที่โชว์รูมเจ๊คำปุ่นยุทธค่ะ วันนี้นะคะ ติ๋วก็มีรถกระบะ 4 ประตูเกียร์ออโต้เข้าใหม่มาแนะนำนะคะ มาดูรายละเอียดรถกันเลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ Toyota Hilux Vigo Champ นะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 3.0 ตัว G นะคะ ปี 2011 นะคะ มาดูใกล้ๆกันเลยนะคะ เริ่มต้นจากข้างหน้านะคะ ตัวนี้นะคะ กระจังหน้าจะเป็นแบบโครเมียมโฉมแชมป์สวยๆ แจ่มๆเลยนะคะ ตัวรถได้เป็นสีขาวค่ะทุกคน ส่วนด้านข้างนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นยางบริสโตนนะคะ แม็กจะเป็นขอบ 17 จะเป็นแม็ก TRD ให้เลยนะคะสำหรับเจ้าตัว Toyota Hilux Vigo Champ คันนี้นะคะ เราขายเพียงแค่ 438,000 บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์ค่ะลูกค้าออกรถไม่ต้องใช้เงินนะคะ เพราะว่าเราฟรีให้ทุกค่าดำเนินการ ตามมาดูด้านหลังกันค่ะ มาเลย นี่เลยค่ะ และตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ด้านหลังค่ะ ทุกคนก็จะมีนะคะ กล้องถอยมาให้ด้วย กันชนขึ้นลงสะดวกสบายนะคะ จัดเต็มมากค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ถ้าใครสนใจหารุ่นนี้อยู่ห้ามพลาดเลยค่ะ มาชมความสวยงามภายในห้องโดยสารกันบ้างนะคะสำหรับภายในห้องโดยสารนะ ตัวนี้ได้เป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ ทุกคนสวยๆเลยนะคะ สภาพดีมากนะคะ ส่วนนะคะ เครื่องเล่นเสียงนะคะ ตัวนี้หน้าจอนะคะ ได้เป็นหน้าจอระบบสัมผัสนะคะ มีเครื่องเล่น DVD FM AM MP3 ครบเลยนะคะ และนี่ค่ะ มาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัตินะคะ ทุกคน สุดยอดมากตัวนี้นะคะ ถามกันเข้ามาเยอะมากไม่อยากให้พลาดนะคะ และบอกเลยค่ะว่าตัวนี้ฟรีดาวน์นะคะ สำหรับใครที่สนใจเจ้าตัว Toyota Hilux Vigo Champ 3.0 G Prerunner ปี 2011 เกียร์ออโต้คันนี้นะคะ ลูกค้าสอบถามมาได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ค่ะ และคันนี้ลูกค้าจะได้อะไรกลับบ้านบ้างนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ เงินเติมน้ำมัน 5,000 บาทนะคะ เซลล์ติ๋วให้เลยวันรับรถนะคะ อย่างที่ 2 ค่ะ บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงดูแลคุณลูกค้า 1 ปีนะคะ อย่างที่ 3 ค่ะ ค่าดำเนินการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าจัดไฟแนนซ์ ค่าโอนกรรมสิทธิ์ ค่าภาษีพรบ ฟรีค่ะ และอย่างที่ 4 นะคะ ออกรถ0 บาทนะคะ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยนะคะ ใครสนใจนะคะ แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมกันได้เลยนะคะ ที่โชว์รูมเจ๊คำปุ่นยุทธค่ะ จองรถเพียงแค่ 199 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้เซลติ๋วฝากกันไว้ด้วยนะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย